สาขา แนะนำตัวก่อนครับ
แต่เราไม่ได้พบกัน
อย่าเพิ่งเอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชยานินชัยเหมาะ ชื่อเล่นชื่อมิมค่ะ
เอาใหม่
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบังออยแก้วบุตรนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิริธร เอ็มกระจ่างค่ะ
ชื่อนางสาวนพมาศนะคะสมบูรณ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อต้นหนุนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอรรถพลพงศแกครับ
เอ่อเป็นนิสิตคณะศึกษาศาสตร์สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาชั้นปีที่สามค่ะ
วิชาผลิตรายการวิทยุและโทรทัศน์ครับ
ก็ได้เรียนรู้ในการใช้กล้องการตั้งกล้องต่อสาย
ได้ไปศึกษาดูงานที่เอ่อตึกซิทคอมค่ะ ได้ดูเกี่ยวกับว่าการออกแบบรายการวิทยุเป็นยังไงค่ะ
ได้ทดลองการเขียนแผนรายการวิทยุค่ะ แล้วก็การเขียนแผนรายการโทรทัศน์นะคะแล้ว
แล้วก็จะมีการจัดรายการวิทยุด้วยค่ะ
ก็ได้เรียนรู้เครื่องมือต่างๆครับที่ไม่มีโอกาสได้จับต้องมาก่อนครับผมทำงานกลุ่มทำงานอะไรหลากหลายครับหลายๆสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการสอบเครื่องมือการสอบอ่านบทครับ ก็ประทับใจเรื่องที่เพื่อนๆช่วยกันทำงานมีทีมเวิร์กช่วยกันเรียนวิชานี้ให้ผ่านพ้นไปได้ครับผม
ในหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็การทำงานในการเป็นทีม การต่อกล้องในการเป็นทีมค่ะ แล้วก็ช่วยกันสอบค่ะ
ได้ประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับเพื่อนนะคะ ในการจัดรายการวิทยุ ทำรายการ การผลิตรายการโทรทัศน์ค่ะ
อืม สิ่งที่ประทับใจก็น่าจะเป็นอ่าการที่เพื่อนๆได้ช่วยกันเรียนรู้อ่าเกี่ยวกับเรื่องที่เราไม่เข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการเรียน ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องมือค่ะเครื่องมือในการเรียนค่ะแล้วก็อ่าอยากให้มีการแบบฝึกประสบการณ์ในการใช้มากกว่านี้ค่ะในการใช้เครื่องมือมากกว่านี้รู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่กับการที่เราเรียนในรายวิชาเนี้ยค่ะ
ก็อาจจะเพิ่มประสบการณ์ให้เยอะกว่านี้ค่ะ
ก็คืออยากทำอะไรที่มากกว่านี้
ใช่ค่ะ อยากทำ มีเวลาที่จะทำฝึกอุปกรณ์ให้เยอะกว่านี้ค่ะ
อยากจะเสนอในการปรับปรุงห้องเรียนใหม่ค่ะ
อ่าปัจจุบันห้องเรียนสภาพก็บรรยากาศยังขาดแคลนอุปกรณ์หลายอย่างครับสภาพยังไม่พร้อมในการเรียนวิชานี้ครับสำหรับความคิดผมนะครับ
ก็อยากให้เอ่อบรรยากาศในการเรียนน่าเรียนมากขึ้นค่ะ อยากให้มีแค่เราที่เรียนอยู่ในห้องนั้นค่ะ แล้วก็อยากให้อาจารย์สอนได้อย่างเต็มที่ค่ะ